วัดเป็นสถานที่สำคัญของคนไทย เป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และมีบทบาทในการพัฒนาจิตใจ อบรมบ่มเพาะให้คนในชุมชนเป็นคนดีของสังคม วัดเขาดินตั้งอยู่เลขที่ 75 หมู่ที่ 1 ตำบลเขาดิน อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นวัดที่ฝังกุศโลบายในการที่จะมุ่งหวังนำเยาวชนและพุทธศาสนิกชนเข้าวัด โดยใช้การตกแต่งกันอย่างลงตัว โดยใช้สถาปัตยกรรมที่มีลักษณะเป็นวัดไทย ตกแต่งในสไตล์ญี่ปุ่น มาเนคิเนโกะแลนด์ วัดเขาดินตั้งอยู่บนยอดเขา 6 ไร่ ตั้งแต่ทางเข้าวัดจนถึงวัดตกแต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่น วัดเขาดินมีเจ้าอาวาสที่ได้ทำคุณประโยชน์ช่วยพัฒนาวัดแห่งนี้หลายท่าน หลวงพ่อรำกิตติสาโร พระผู้มีวาจาสิทธิ์ผู้ให้กำเนิดวัดเขาดิน เป็นที่เคารพสักการะและรักใคร่ของญาติโยม สาธุชนทั้งหลาย และในสมัยพระครูสิริสิกขการ เป็นเจ้าอาวาสได้ดำเนินการสร้างวัดให้มีลักษณะศิลปะญี่ปุ่น เช่นมีซุ้มเสาโท ริอิแมวกวัก และตกแต่งด้วยอักษรญี่ปุ่น เพื่อให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ได้รับการสนับสนุนจากพระเทพวชรานุสิทธิ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพน เจ้าคณะเขตบึงกุ่ม กรุงเทพมหานคร วัดเขาดินตั้งอยู่ใจกลางชุมชนบ้านเขาดิน ชุมชนแห่งนี้จึงมีวัดเป็นศูนย์กลางในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมพัฒนาให้เป็นคนดี และหนึ่งในกิจกรรมที่ส่งเสริมให้คนในชุมชนมีศีล มีสุขปรองดอง สมานฉันท์ มีความสามัคคี มีสันติสุข ก็คือโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 ทำให้ชุมชนบ้านเขาดิน หมู่ที่ 1 ตำบลเขาดิน อำเภอเดิมบางนางบวช ได้รับแต่งตั้งเป็นหมู่บ้านรักษาศีล 5 และในปีนี้ก็ได้เป็นตัวแทนระดับจังหวัดของจังหวัดสุพรรณบุรี
วัดเขาดินเป็นวัดที่สำคัญที่เราต้องดูแล เนื่องจากวัดเนี่ยได้มีการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนา และที่สำคัญเป็นวัดที่ เป็นรณรงค์เรื่องรักษาศีลห้ามาโดยตลอดและได้ทำกันมานานแล้ว ซึ่งชาวบ้านก็ได้มาร่วมกิจกรรมที่วัดเป็นประจำ การที่เข้ามาร่วมกิจกรรมทำให้ชาวบ้านได้รู้ถึงการรักษาศีลห้าใช้ในการดำรงชีวิต และที่สำคัญเรามีตั้งแต่เด็ก เล็ก เด็ก และผู้ใหญ่คุณรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ที่ได้มาร่วมกิจกรรมทำให้วัดได้เข้าถึงจิตใจของพวกเราทุกคน
หมู่บ้านของเราที่ได้เข้าร่วมโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5นะครับ ก็คือทำให้หมู่บ้านของเรามีเกิดความรักความสามัคคีนะครับกันเองในหมู่บ้าน ใช้ชีวิตอย่างเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็คือมีการถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน จากสังคมเราก็คือมีงานพิธีต่างๆก็จะมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาช่วยด้วยใจจะช่วยเป็นสิ่งของเป็นปัจจัยนะครับซึ่งมันจะแตกต่างจากสังคมเมือง ประโยชน์ของโครงการก็คือ เกิด จากความรักความสามัคคีสมานฉันท์นะครับตัวผมเองก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ
ศีลห้าเป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นคุณธรรมพื้นฐาน 5 ข้อ ที่พุทธศาสนิกชนทั้งฆราวาสและภิกษุยึดถือปฏิบัติและนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง การรักษาศีลห้าเป็นสิ่งที่ทำให้สังคมของเราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ข้อ 1ไม่ฆ่าสัตว์หรือทำร้ายสัตว์ครับ
ข้อ 2 ไม่ลักทรัพย์ค่ะ
ข้อ 3 ห้ามประพฤติผิดในกามค่ะ
ข้อ 4 ไม่พูดปดหรือพูดคำหยาบค่ะ
ข้อ 5 ห้ามดื่มของมึนเมาค่ะ
การ เป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้าได้แนะนำถึงวิธีการ ที่จะ สื่อให้ญาติโยม ได้เข้าใจว่าเป็นความจำเป็นในการรักษาศีลห้าอย่างไรข้อแรก ทำให้ ถึงที่ที่มีความสุข อยู่ที่ไหนก็จะมีความสุข และข้อที่สอง จะ มีโภคสมบัติจะรักษาสมบัติไว้ได้นะ มีทรัพย์สมบัติก็ไม่ค่อยเสียหายนะข้อที่สามคือจะ จิตจะมีความสุข และ ที่สำคัญกว่านั้น คือ นะ ทำอย่างไรจะรักษาศีลห้าได้ ก่อนนอน สำรวจศีลห้าผิดข้อไหนไหมถ้าไม่ผิดเราก็ปลื้มอกปลื้มใจ หลับสบายได้นี่คือวิธีการ ที่จะให้รักษาศีลห้าได้
ที่ผ่านมาวัดเขาดินได้ขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าด้วยกิจกรรมการบูรณาการศีลสมาธิปัญญาสู่กิจกรรมสร้างหลักประกันชีวิตและสังคม กิจกรรมการส่งเสริมการรักษาศีล 5 ข้อที่ 1 กิจกรรมที่ช่วยลดปัญหาอาชญากรรม ส่งเสริมการพัฒนาหมู่บ้านให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย ลดการละเมิดสิทธิ์ของเด็กและสตรี ได้แก่การจัดตั้งอาสาสมัครดูแลหมู่บ้านในยามวิกาล กิจกรรมการเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ ข้อที่ 2 เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการลดปัญหาโจรกรรมทรัพย์สิน งานสัมมาชีพในชุมชน ได้แก่กิจกรรมที่ส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้อ 3 เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการลดปัญหาความรุนแรงในครอบครัว ยกระดับครอบครัวให้รักษาศีล 5และยังส่งเสริมความเข้มแข็งให้ครอบครัวได้แก่ โครงการเยาวชนคนดีศรีสุพรรณ โครงการครอบครัวคุณธรรม โครงการวัยเรียนวัยใสรักอย่างไรไม่ให้เสี่ยง กิจกรรมปฏิบัติธรรมของครอบครัวและชุมชนกิจกรรมกลุ่มจิตอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน
สำหรับการดำเนินงานของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาดินนะครับ ในการเยี่ยมผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ผู้พิการเด็กนะครับ เรามีแผนการเยี่ยมทุกเดือนเดือนละ1 ครั้งสำหรับการเยี่ยมผู้ป่วยทั่วไปก็จะเป็นการร่วมกับอสม.หรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านสำหรับการเยี่ยมผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง จะเป็นการเยี่ยมของ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาดิน เราจะออกเยี่ยมทุกเดือน ถ้าอสมท่านใด ไปเยี่ยมผู้ป่วยแล้ว เจอว่ามีปัญหาไม่สามารถดูแลได้ ก็จะติดต่อเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาดิน ออกมาดูแลอีกครั้งหนึ่งสำหรับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาดิน ได้รับเมตตาจากพระครูสิริสิกขการ ในการสร้างห้อง ตรวจ ผู้ป่วยโรคเบาหวานความดัน ห้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โรงเรียนผู้สูงอายุ ห้องฉีดวัคซีนเด็ก ห้องส่งเสริมพัฒนาการเด็ก ซึ่งได้รับเมตตาจากท่านเป็นจำนวนเงิน 70,000 บาท และทุกวันนี้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาดิน ก็ได้ชวนผู้สูงอายุมาออกกำลังกายที่วัดเขาดินเป็นประจำ
สำหรับในส่วนของโรงเรียนเองก็มีการดำเนินการต่างๆที่เน้นงานวิชาการเป็นงานหลักนะครับแต่ในส่วนของการส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยทางโรงเรียนเองก็ ไม่ได้ขาดตกบกพร่องนะครับมีการสนับสนุนส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ยมีคุณธรรมจริยธรรมอยู่อย่างสม่ำเสมอนะโดยผ่านกิจกรรม ในส่วนของกิจกรรมวันสำคัญต่างๆกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมสพฐกิจกรรมครอบครัวคุณธรรมนะครับตลอดจนสถานศึกษาสีขาวซึ่ง ก็ได้รับการสนับสนุนจากวัดเขาดินเป็นอย่างดีในการสนับสนุนช่วยเหลือปลูกฝังค่านิยมดีๆต่างๆให้กับนักเรียน ในส่วนของการดำเนินการเกี่ยวกับด้านประเพณีค่านิยมที่ดีงามนะครับการนำเด็กเข้าวัดในช่วงกิจกรรมวันสำคัญก็จะทำให้ เด็กๆได้มีการรักษาศีลตามหลักคุณธรรมนะครับของศีล 5เป็นอย่างดีนะครับก็ จะทำให้เด็กเนี่ยมีความรู้และความเข้าใจตลอดจนนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้ก็ต้องขอบคุณทางวัดเขาดินนะครับที่ได้เมตตาให้ความอนุเคราะห์ให้ความช่วยเหลือในส่วนต่างๆของโรงเรียนเป็นอย่างดีทั้งในส่วนของนักเรียนครูนะครับแล้วก็ชุมชนซึ่งทำให้ชุมชนของเราเนี่ยเป็นชุมชนที่น่าอยู่มีความสุขและเป็นชุมชนที่มีศีลห้า
ข้อ 4 เป็นกิจกรรมส่งเสริมการลดปัญหาความขัดแย้งและการทะเลาะวิวาทส่งเสริมการเพิ่มศักยภาพการรู้เท่าทันสื่อออนไลน์ลดปัญหาการฉ้อโกงในชุมชนได้แก่การจัดตั้งตำรวจบ้านดูแลทรัพย์สินและความสงบของชุมชนกิจกรรมปฏิญาณตนเป็นคนดีของสังคม
ได้รับความเมตตาจากพระครูสิริสิกการท่านได้เมตตาให้ใช้สถานที่ของวัด เป็น สถานที่ในการ อบรมโครงการค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมซึ่ง นำผู้เสพผู้ติดยาเสพติดเข้ามาอบรมในวัดเขาดินได้เมตตาให้ทางอำเภอเดิมบางนางบวชใช้สถานที่วัด เป็นสถานที่ในการอบรมค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตั้งแต่ปี 2558 เป็นต้นมานะครับ ซึ่ง เราจะใช้การ อบรมนะครับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้เสพผู้ติดยาเสพติดโดยพระครูท่านก็จะมีการสอนหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาทุกวันศุกร์ซึ่งวัดเขาดินเนี่ย จะมีการสวดมนต์โครงการหมู่บ้านศีลห้านะครับ ก็จะนำผู้ เสพผู้ติดยาเสพติดเข้าไปร่วมในการสวดมนต์ในช่วงเย็นด้วยนะครับก็จะทำให้ผู้เสพผู้ติดยาเสพติดได้ซึมซับหลักสูตรทางพระพุทธศาสนานะครับนำไปปรับใช้ ในชีวิตประจำวัน
ข้อที่ 5 ส่งเสริมการลดปัญหายาเสพติดสร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กและเยาวชนตลอดจนเพิ่มมาตรฐานการป้องกันอบายมุขในชุมชนได้แก่โครงการลานกีฬาชุมชนและกิจกรรมส่งเสริมการพัฒนาการทำความสะอาดวัด และพื้นที่โดยรอบชุมชน นอกจากนี้วัดเขาดินยังส่งเสริมการปฏิบัติธรรมให้คนในชุมชนอย่างสม่ำเสมอซึ่งวัดเขาดินแห่งนี้เป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งที่ 40 ที่ได้รับใบประกาศจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติให้เป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดดีเด่นอีกด้วย
เจริญพรอาตมาพระครูสิริสิกการเจ้าวาดวัดเขาดินผู้สร้างวัดไทยสายญี่ปุ่นซึ่งวัดเขาดินนั้นได้ดำเนินการโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า ตามนโยบายสนองงานของมหาเถรสมาคมในสมัยนั้นซึ่งมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชซึ่งเป็นองค์เคยอุปถัมภ์วัดเขาดินมาตลอดทางวัดเขาดินจึงได้สนองงานของพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จจึงได้เปิดโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้ามาตั้งแต่ปี 2557 ถือว่าเป็นหมู่บ้านแรกของจังหวัดสุพรรณบุรีที่ได้ดำเนินการหมู่บ้านรักษาศีลห้าได้จัดโครงการหลายๆอย่างผสมผสานเข้าไปไม่ว่าจะเป็นชุมชนคุณธรรมศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ลานธรรมวิถีไทยหรือว่าการนำญาติโยมและเยาวชนเข้ามาสวดมนต์ทุกๆวันศุกร์นี่ก็ถือว่าเป็นการสนองงานในโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้ารณรงค์ให้ชุมชนนั้นปลอดภัยจากยาเสพติดและมุ่งมั่นในการรักษาศีลห้าเข้าวัดปฏิบัติธรรมวัดเขาดินปีนี้ก็ถือว่า ได้รับ ยกย่องถือว่าเป็นเกียรติที่ได้เป็นตัวแทนจังหวัดสุพรรณบุรีในการที่เป็นหมู่บ้านเขาดินหมู่หนึ่งตำบลเขาดินวัดเขาดินเป็นหมู่บ้านที่นำร่องของจังหวัดสุพรรณบุรีประจำปี 2567 ก็ขอ อนุโมทนาและก็ กราบขอบพระคุณพระมหาเถระที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของวัดเขาดินวัดไทยสไตล์ญี่ปุ่นในครั้งนี้ด้วยก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง